สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้คือบรรยากาศตอนก่อนจะขึ้นภูพระบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากขึ้นภูพระบาททุกคนจะเป็นยังไง หรือไม่งั้นก็ไปดูที่โรงแรมกาลินนะครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่ที่อะไรเลยพี่
ที่ภูพระบาทครับ
ภูพระบาทอำเภอ
อำเภอบ้านผือ
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
จังหวัดอุดรธานี
ภารกิจจะเป็นยังไงก็ขอให้ติดตามชมต่อไปครับ
ยูทูบเบอร์ ผมผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เปลี่ยนอันนี้ใช่ไหมคะ
คือตอนแรกตอนแรกคือคือคือนี่คือชุดชุด
ชุดนี้เลยเหรอ
meeting
เอาเหรอ
นี่คือชุด meeting
แต่ถ้าแต่ถ้ามันเหงื่อออกจนไม่ไหวอ่ะ ไปขอเปลี่ยนไปห้อง เอาจริงๆนะมันมันเยอะเกินไปมันอาจจะเหม็นมัน
ขณะนี้นะครับโคตรชันเลยครับ จะไปเราดูสภาพมาจะเราไปดูสภาพแต่ละคนนะครับ พอเวลาจบ mission complete จะเป็นยังไง
ใช่ทางไหมเนี่ยคนนำอยู่ไปแล้วนะ
โอ้ยถ่ายรูปเนี่ยเด้อเบิ่งทางข้างหน้าเนี่ย
อันนี้อัด GoPro อ่ะตาม GoPro ครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะครับ
ได้ยินเสียงไหมก็ต้องใช่แหละ
ใช่ใช่ต้องไปหาผาไง
ตอนนี้น่าจะอยู่ ที่ความสูงที่ประมาณ 500 เมตรนะครับ
มึงเคยเห็นผามัน
อะไร
ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ อีกสักพักก็จะ
โคตรสูงครับ
อะไรอ่ะอ่านอ่าน
ไม่เหนื่อยนะครับสังเกตว่าคนที่นี่ไม่เหนื่อย
รู้สึกว่ารู้สึกว่านะครับ แต่ละคนคงไม่เหนื่อยมั้งนะครับ
ไปบอเพื่อนไปเพื่อน
โอ้
อุ้ยไม่รู้เลยอ่ะ ปลายทางมันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำนาคา